สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องปลาน้อย Channel นะคะ วันนี้น้องปลาจะพามาทำแกงลูกอึกกับหมูนะคะ เป็นแกงคั่วส้มนะคะ ที่ทางใต้นะคะ ชอบแกงกันนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เคยกินก็ลองทำกันดูนะคะ อันดับแรกเราก็ขูดพร้าวก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกอึกนะคะ ที่เราทำการเอาขนของมันออกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกแบบนี้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ น่ากินมากค่ะ ลูกก็จะกลมๆสีออกส้มๆ น่ากินมากค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หลังจากเอาขนออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ผ่าลูกอึกนะคะ เป็นสี่แว่นนะคะ แล้วก็เราต้องทำการปั่นเครื่องแกงนะคะ อันนี้จะเป็นลูกอึกที่เราทำการหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้น่ากินมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องแกงที่เราปั่นนะคะ เครื่องแกงก็จะมีพริกกระเทียมหอม เราก็ใส่กะปิลงไปเลย ใส่ทุกอย่างลงไปเลยก็ได้ค่ะ ในเครื่องแกงนะคะ ใส่น้ำตาลน้ำน้ำตาลเกลือหรือว่าที่เราจะปรุงนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ถึงอะไรเราก็ค่อยเติมลงไปนะคะ ตอนที่น้ำมันเดือดนะคะ แล้วก็สุกแล้ว อันนี้เราก็ใส่ลูกอึกลงไปนะคะ พอน้ำเดือดใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เติมแล้วก็ปรุงรสชิมดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ อันนี้เราพอน้ำเดือดดีนะคะ นั่นได้ที่แล้วเราก็ใส่ลูกอึกลงไป แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็เราแค่ชิมนะคะ ถึงอะไรบ้างไม่ถึงอะไรบ้าง อันนี้เราก็จะได้แกงลูกอึกกับหมูแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากค่ะ